ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สรรพคุณที่โดดเด่นที่สุดเรื่องหนึ่งของพลูคาว ก็คือช่วยแก้อาการวัยทองได้ค่ะ อย่างคุณจันยาสุรติกุล หรือว่าคุณอ้อม ที่จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ ว่าเครื่องดื่มสกัดสมุนไพรพลูคาว จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคุณอ้อมได้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้อมครับ
ดีค่ะ
ครับผมคุณอ้อมครับที่คุณอ้อมทานตัวพลูคาวเนี่ยเด็ดกินเลยไหมฮะ
ไม่ค่ะพี่ทานแบบเป็นน้ำค่ะสกัดเป็นน้ำแล้วค่ะ
เป็นน้ำใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วทำไมต้องทานล่ะคะคุณอ้อม
คือพี่มีปัญหาพี่ว่าพี่ใบทองอะนะคะ
โอ้โห
นอนไม่หลับ
พูดแบบเต็มปากนะครับว่า
ค่ะ
ไวทองแล้ว
ค่ะ
นะเวลาเป็นไวทองนี่คือเมียต้องหมดประจำเดือนก่อนแหละใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคแล้วหลังจากนั้นมันมีอะไรตามมาบ้าง
ค่ะ
ก็คือมันจะเป็นอารมณ์เราอะมันจะแปรปรวนแล้วก็
อืม
อืม
นอนไม่หลับมันหงุดหงิดมันสารพัดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับนอนไม่หลับ
ค่ะ
หงุดหงิด
ค่ะ
นะครับอารมณ์แปรปรวนนะ
ค่ะ
แก้ไขมันยังไงฮะ
ก็คือพี่ก็ลองทานอะไรหลายๆอย่างมาแล้วนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนที่
อืม
ครับ
เอ่อที่ที่คุณหมอให้ทานอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ
อ๋อคือไปหาคุณหมอเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วคุณหมอก็ให้ฮอร์โมนมารับประทาน
ค่ะค่ะไปปรับทานแล้ว
ทานแล้ว เป็นไงฮะ
ก็แรกๆก็เหมือนกับว่ามันโอเคนะพอทานไปทานไปก็จะต้องปรับ
ค่ะ
อืม
อะไรในร่างกายเราหลายอย่างมันเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะปรับยังไงอะคะ
อ๋อ
ก็ปรับยาปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลย
คือคุณหมอเนี่ยเปลี่ยนปรับสูตร
ค่ะมัน
ฮอร์โมนให้เรื่อยๆ
ใช่
ใช่ไหมครับแต่พอทานไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกรู้สึกว่ามันมึนศีรษะ
ค่ะพี่ก็เลยเอ๊ะพี่ก็เลยหยุดทานนะคะ
อ๋อรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีละ
จนมีคนแนะนำพี่ว่า
ครับ
ลองทานสมุนไพรตัวนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะค่ะ
พี่ก็
เป็นเครื่องดื่มภูคาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ รสชาติเป็นยังไงฮะ
ก็เหมือนกับ บวยบัวเหมือนบ๊วยอะน้ำบ๊วยอะ
เหมือนบ๊วย เหมือนน้ำบ๊วยอ่ะ
ค่ะ
รสชาติเป็นอย่างนั้นค่ะแล้วก็ทานเข้าไปแล้วก็จะชุ่มคอนะคะ
โอ้ ค่ะอุ้ยอย่างนี้ตอนแรกที่รับประทานครั้งแรกก็สบายหมูเลยสิคะทานได้ง่ายเลย
ก็คือไม่ทีแรกพี่ก็ยากอยู่นะ
เหมือนรสบ๊วย
อ๋อเหรอ
ยากอยู่นะ
<laughs> ไอ้บอกรสบ๊วยแต่จริง
เอ
ใช่
ไม่ค่อยชอบนะ
อ
ใช่แล้ว
รสนั้นเนี่ย
กลิ่นเขาด้วยค่ะ
เออเป็นไงเรากินกินได้ไหมคืออุดจมูกกินหรือ
ค่ะ
ไม่ไม่แค่นั้นคือพี่กินไม่ได้พี่ก็หยุดไปพักหนึ่งก่อน
ว่าอะไรฮะ
อ๋อไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อ๋อเอาง่ายนะหยุดเลยหยุดเลยดีกว่าเออ
คือ ยังยังไม่ฝืนนะคะ
ยังไม่ฝืน
ค่ะ
ก็ก็ทีนี้แบบว่ามีเขาก็บอกว่าต้องทานต่อที่เราจะได้เห็นผลอะไรจะได้รู้ไง
เลย ครับอืม
พี่ก็ฝืนฝืนทานทานต่อไปจาก
ครับ
ค่ะ
จากเขาให้ทานปริมาณมากพี่ก็ทานน้อยก่อน
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็ปรับปรับมาได้ปกติ
อืมค่ะ ระดับปกตินี่เท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้พี่ตอนทานสองช้อนนะคะ
สองช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ครับ
ต่อหนึ่งมื้อ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับผมตอนนี้ก็วันนึงอ่ะประมาณหกช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ไม่เกินนี้แหละมีอาการเปลี่ยนแปลงไงบ้างฮะ
คือรู้สึกว่าพี่นอนหลับ
ค่ะ
หลับดีค่ะนอนคือว่า
ครับ อืม
แล้วก็มันจะช่วยระบบขับถ่ายเลือดลมอะไรพี่ด้วยหรือเปล่า
อื
ก็มีส่วน
ครับผม
ม
คือว่าเราค่อยๆค่อยๆดูสังเกตดูตัวเรา
ครับ
ค่ะ
เองอย่างนี้นะคะ
ค่ะอะไรอย่างแรกที่รู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้น
คือนอนนอนหลับดีก่อน
มันหลับดีก่อน
นอนหลับดี
คือค่ะ
ก่อนหน้านี้หลับกี่โมง
คือพี่ไม่แน่มีบางทีละครหลังข่าวบางทีจบแล้วพี่ก็ยังไม่นอนเดี๋ยวนี้ละครไม่ทันจบพี่ก็จะหลับหลับตื่นตื่นดูตื่นมาพี่ก็ดูแล้วก็หลับต่อได้แบบหลับได้ตลอดอ่ะ
อ๋อแล้วก่อนต่อ อ๋อ เคลิ้ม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 ง่ายหน่อย
อ๋อ
คือเมื่อก่อนถ้าตื่นแล้วจะตื่นเลยแล้วก็จะไม่หลับอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้ดีขึ้นแล้วหลับดี
ค่ะ
ค่ะนอนได้พี่
ขึ้น นะครับเริ่มหลับพอหลับได้ดีขึ้นเช้ามาสดชื่นไหม
ก็สดชื่นดีค่ะ
แล้วอาการอย่างอื่นล่ะคะที่บอกว่าดีขึ้น็
ก ก็คือพี่ก็คล้ายๆว่าระบบขับถ่ายพี่อ่ะ
อ่า
ดีขึ้น
อืม
โรคขับถ่าย
เพราะว่าอาจจะเป็นที่เราได้พักผ่อนหรืออาจจะเป็น
ครับ
ค่ะ
ที่มีตัวยาเช่นตัวอะไรเนี่ย
อ่า
ค่ะ
รู้สึกว่าใช่อ่ะ
อยู่ในภูเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
นะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงคะระบบ
นะครับ
พี่
ขับถ่ายของคุณอ้อม
พี่เป็นคนที่ไม่ไม่ทานผักทานอะไรอย่างเงี้ยคือโรคขับถ่ายพี่มันค่อนข้างยาก
ครับ โอ้ยเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบนะไม่อยากจะเชื่อนะ
อ๋อ อืม
<laughs>
พี่ออมนี่ไม่กินผักเลยใช่ไหม
ไม่กินค่ะไม่ไม่
ตั้งแต่เด็กก็ไม่กินเลยตั้งแต่จำความได้
ไม่เลยค่ะพอจำความได้ก็ไม่เอาเลย
ค่ะผลไม้ก็ได้แค่บางอย่าง
ไม่บางอย่าง
นิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่กินผักมันน่าจะเกิดปัญหาท้องผูกมันเป็นมานานยังครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าพี่ว่าพี่เป็นแต่สมัยพี่เรียนแล้วอะ
อ่
สมัย
อืม
า
พี่เรียนแล้วแหละ
ค่ะค่ะแล้วทำยังไงอะคะตอนนั้น
แค่
ยาระบาย
ทานอุ้ยทานบ่อยไหมคะ
ยาระบาย
<laughs> บ่อยทุกวันเลย
ทุกวันเลยตายแล้วคุณคะ
ทุกวันเลยนะมันเป็นแบบไหนยาระบายนะ
ก็มันเป็นเม็ดอะค่ะเป็นเม็ด
เป็นเม็ดใช่ไหม
อ่าบางทีก็เป็นแบบแคปซูลมั่งอะไร
คือไปซื้อตามร้าน
อ๋อ
บางทีก็ชาเป็นแบบชาชงมั่งทุกอย่างอะที่ลองแล้วทุกอย่าง
ยาบอกเขาว่ายาระบายเนี่ย
อืมหลายรูปแบบว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วไอ้ตัวเครื่องดื่มภูเขามันต่างกับยาระบายยังไงบ้าง
พี่ว่าดีอย่างที่ว่าพอเป็นยาเม็ดเป็นแคปซูลอะไรเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไปสะสมในร่างกาย
ครับ
อือหือ
เราใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อย่างอย่างเราทานยาน้ำเนี่ยก็ก็ซึมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่มีอะไร
อืม
อ๋อ
ตกค้างอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
คุณก็ไปใช้
ค่ะค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นแบบถ่ายแบบธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วอาการอย่างอื่นอารมณ์ที่บอกว่าเคยแปรปรวน
เลือดลม ก็คือมันปรับได้ปรับปรับได้ดีขึ้นแล้วก็
เป็นยังไงบ้างปรับได้
อืม
เหมือนเมื่อว่าเมื่อก่อนที่พี่ฮอร์โมนที่ไม่มีเนี่ย
ครับ
ว่าพี่เป็นเยอะมากเลยนะ
อ๋อเป็นฝ้าที่หน้าเนี่ยเหรออ๋อ
มันค่ะค่ะไอ้เนี่ยมันจางลง
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเขาไปปรับเลือดลมอะไรของเขา
อ่าปรับเลือด
อืม
อะไรนะอ่าระบบ
นะเขาเรียกฝ้าเนี่ยเขาเรียกฝ้าเลือดเวลาถ้าฝ้าที่มันไม่หาย
ใช่เพราะว่าเราไม่มีประจำเดือนแล้วเนี่ยเพราะว่าเราเป็นวัยทองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ฮอร์โมนมันไม่มี
อ่าตอนนี้ก็คือไม่ได้กินยาฮอร์โมนละ
ไม่ทานแล้ว
นะกินแต่ตัวไอตัวนี้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีแบบอาหารเสริมตัวอื่นได้ไหมบอกมีบ้างไหม
ก็มีมั่งกินกินหยุดหยุดแต่พี่แต่ว่าพี่ไม่กินเป็นกี่ลักษณะอาหารเสริมเพราะว่าพี่กินแล้วแบบรู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่
อ๋อ
พี่เป็นคนใจร้อนไงไม่ใช่พี่พี่หยุดเลย
ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ได้เนี่ยโอเค
อ๋อ ไม่เห็นผล
หยุดเลยหยุดเลย
ไม่เอา
ค่ะ
ไม่เอาแต่มีอันนี้รอดมาได้
ค่ะ
<laughs> รอดมาได้
คือคนพยายามด้วยพี่ลองต้องเห็นผลเขากินกันมาเห็นผลเยอะแล้วก็ลอง
เออค่ะแล้วกินมานานหรือยังคะ
อ๋อ
ประมาณสามเดือน
สามเดือน
สามเดือน
ค่ะสามเดือน
อืม
อืม
ครึ่งสามเดือนครึ่ง
เห็นผลภายใน
ก็แรกๆเนี่ยพี่ว่าสองสองเดือนให้หลังมาเนี่ยนะพี่ว่ารู้สึกว่าพี่สังเกตได้ดีเลย
ครับ ถ้าพูดว่าสองเดือนให้หลังคือหมายว่ามันได้ผลตั้งแต่เดือนแรกเลยครับ
อืม
ก็เดือนแรกพี่กินกินหยุดหยุดพี่ก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ
อ๋อ
ที่พี่
<laughs> กินบ้างไม่
โอเค
บอกว่า
กินบ้างที่บอ
แต่
คือว่า
กว่าไม่อยากจะกิน
พอพอเริ่มจริงจัง
อืม
เลยใช่ไหม
มันก็เริ่มดีขึ้น
ว่าพี่ตอนพี่ไม่ชินกลิ่นเขาแรกๆพี่ก็หยุดไปนิด
อ่า
โอเค
นึง
อืม
อืมสรุปว่าตอนนี้เครื่องดื่มสมุนไพรพลูคาวเนี่ยที่คุณอ้อมทานอยู่ช่วยได้มากขนาดไหนคะ
พี่สำหรับพี่นะพี่ว่าช่วยได้ดีมากเลยเอาให้พี่นอนหลับ
ค่ะ
อืม
นี้นะเช้ามาพี่อารมณ์ดีพี่
อืม
ครับ
ก็พอใจแล้วตรงเนี้ยคือได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่พี่ก็พอใจแล้วตรงนี้
ค่ะ โอ้ถ่ายก็คล่องขึ้น
ค่ะ
ครับ
วัยทองที่อาการต่างๆก็ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
อืมค่ะ
ครับผมวันหนึ่งคุณนกก็จะถึงวัยนั้น
คุณก็ถึงเหมือนกัน
เอาผมอาจจะน้อยกว่าใช่ไหมเพราะผมไม่ไม่มีหมดประจำเดือนใช่ไหมถึงวันนั้นแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะเรื่องนี้ใช่ไหม
<laughs> ถึงกันหมด เออใช่เพราะผู้หญิง ท่านไหน ค่ะ ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ต้องรอให้ถึงก็ได้นะเพราะอย่างที่เราคุยกันแล้วนะคะว่ารับประทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ครับ อืม
นะคะ
ครับผมแล้วก็โดยเฉพาะช่วงวัยทองนะครับแบบที่คุณอ้อมใครที่มีปัญหาคล้ายๆคุณอ้อมนอนไม่หลับนะอุจจาระ
อืมถูกต้อง
ไม่ค่อยออก
อืม
นะครับ ท้องผูกอย่างเงี้ยนะครับลองดูแล้วกันฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีภูคาวอยู่แถวบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็กินแบบสดๆก็ได้นะครับหรือกินเป็นแบบเครื่องดื่มสมุนไพรแบบนี้ก็ได้นะครับผมใครที่มีปัญหาแบบคุณอ้อมเนาะนอนไม่หลับอะไรนะ
อืม
ไวทอง
วัยทองใช่ไหมครับ
ไวทองท้องผูก
ท้องผูกนะครับก็ลองใช้ดูนะครับถ้าได้ผลก็ยังไงก็บอกเราด้วยเนาะ
อืม ใช่
นะครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้อมหรือว่าคุณจันยาสุรติกุลมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่อ้อมครับ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น